กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Solo Leveling arise นั่นเองครับ กับตัวละครฉลองครบรอบหนึ่งปี เจ้าหญิงแห่งดาบหัวใจบริสุทธิ์ชาแฮอิน ชื่อจะยาวไปไหนวะเนี่ย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ลงวันนี้ แต่ว่าน่าจะช้าหน่อยนะ เนื่องจากวันนี้มีฝนตก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ท้วงมาเหลือเกินว่าให้รีบทำคลิปชาแฮอิน โอเคผมทำมาแล้วนะครับผมพร้อมกับเปรียบเทียบตั้งแต่ศูนย์ดาวจนไปถึงห้าดาวรอบนี้ไม่มีพลาดนะ ของซอลินเนี่ยผมพลาดไปนิดหน่อยครับที่ว่าไปอัพห้าดาวก่อนไม่ได้ test เลย แต่ตอนนี้ผมได้ test แล้วก็เทียบกราฟมาให้ดูนะว่าคุณเนี่ยจะไปปลดถึงดาวไหนความคุ้มค่าเนี่ยมันเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมดังนั้นมีบอกในคลิปนี้แบบละเอียดเลยก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ครับแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W A R P Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับและก็อีกอย่างนะสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยขอแนะนำเป็น LDPlayer เก้า เลยครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์หรือแม้กระทั่งคนหลายหน้าจอเพื่อที่จะรี ไอ ดี หาตัวละครเทพๆเนี่ยก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดใช้งานเป็น LDPlayer เก้า กันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วโอเคทีนี้นะครับผมเรามารีวิวทางด้านของตัวละครอย่างชาแฮอินกันก่อนเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ถามว่ามันคุ้มค่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีอาริเชียแบนนะครับผมห้าดาวแล้วเขาบอกได้เลยว่า damage ความต่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นถามว่าไออาริเชียแบนเนี่ยสามารถจบคอนเทนต์ได้ไหมจบได้ครับแต่ชาอินแรงกว่าโอเคจบ อ่ะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปดู skill hunter ตัวละครตัวนี้เนี่ยเรามาดูเซตการใส่ดีกว่าโดยเซตเนี่ยจะเป็นประทับโกลาหลสี่ชิ้นนะครับผมบวก obsidian ในที่สุดทางด้านของเจ้าของเซตเนี่ยเขาก็โผล่มาสักทีนะเป็นเจ้าของเซตตัวนี้นั่นเองอันนี้เราก็สามารถใส่ได้หรือทุกคนเนี่ยไม่ค่อยมีก็สามารถใส่ยับเป็นคำสาปแล้วก็ประทับโกลาหลได้อันนี้ก็แรงเช่นกันครับเพียงแค่ว่าแรงน้อยกว่าประทับโกลาหลคูณสี่นะครับผมอ่ะทุกคนก็ใส่เป็นประมาณนี้ยังไงก็ obsidian เนี่ยจำเป็นต่อชาแฮอินอยู่แล้วไม่ใช่ชาแฮอินดิเกือบทุกตัวละครในเกมนี้ อ่ะส่วนโหมด player นะครับผมก็ใช้เป็นทางด้านของ Artifact ตัวนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะเนื่องจากเป็นตัวละคร damage ถ้าเกิดเอาไปใส่กับซองจินอูก็แทบไม่ได้เปลี่ยน Artifact อะไรเลยส่วน option core อันนี้มีให้แยกอยู่ประมาณสองประเภทนะครับหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าคุณมีดาวน้อยตั้งแต่ศูนย์ดาวจนไปถึงสักสามดาวก็แล้วกันนะครับผมแนะนำไว้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นทางด้านของตัวนี้ไปเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีห้าดาวเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้จะดูดีกว่าอ่ะทำไมนะครับผมค่อยไปพูดถึงทีหลังเนาะเอาเป็นว่าห้าดาวเนี่ยตัวนี้จะดูดีกว่าส่วนตรงนี้ครับผมจำเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าแจกในเรื่องของพลังป้องกันชายอินอยากได้อยู่แล้วยังไงก็ควรที่จะเลือกเป็นตัวนี้นะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าอยากจะใช้เป็นตัวนี้หรือว่าอยากจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายเนาะส่วนค่า option เนี่ยปริมาณ damage ที่ damage เพิ่มขึ้นหรือว่าเจาะเกราะคุณก็หาเอาตามที่ status นะครับผมคุณขาดเหลืออะไรก็เอาตัวนั้นนั่นแหละส่วนทางด้านของ Artifact Solin นะครับผมเข้าร่วมทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะหมด player หมดอะไรต่างๆนานาไปหามาได้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีอ่าน้องอะไรสักอย่างนะที่เป็นอาหมวยอ่ะเออ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีซอลินก็สามารถใช้ตัวละครตัวนั้นไปได้แต่จงจำไว้ว่า damage เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชาแฮอินแรงเหมือนกับซอลินนะครับผมซอลินเนี่ยมีทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นแต่ตัวนั้นเนี่ยเน้นในเรื่องของ damage เป็นเบรกที่มี damage อะต่างจากทางด้านของซอลินที่เป็นเบรกแล้วก็สามารถซับชาแฮอินให้แรงยิ่งขึ้นได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเมรินฟิเซอร์ตัวละครตัวนี้ก็เอาจริง option core เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแนะนำอยากใส่อะไรก็ใส่ไปให้พลังเนี่ยมันเยอะก็พอส่วนเซตต่างๆนานาก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเอาล่ะแล้วก็ต่อไปครับการปลดดาวให้กับทางด้านของชาแฮอินดาวไหนคุ้มคุณก็ดูเอากันแล้วกันเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณปลดหนึ่งดาวมา damage ฉีกอย่างแน่นอนครับเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมสองดาวเนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมเพราะว่าไม่ได้บวกอะไรแล้วก็สามดาวเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่า damage มันตกลงมานิดนึงเดี๋ยวเราจะอธิบายกันเนาะเอาเป็นว่า damage เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปลด เอ สาม มีตกหรือว่าเท่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทางด้านของตีบอสกิลอันนี้ผม test จากการตีบอสกิลนะแต่ถ้าเกิดว่า test ในโหมดอื่นเนี่ยยังไง เอ สาม ก็ damage ฉีกอยู่แล้วนะครับผมแต่ test ในบอสกิล damage ตกนะครับแล้วก็ เอ สี่ แล้วก็ เอ ห้า ทุกคนก็ดูเอาเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าการที่จะขึ้นไปแต่ละขั้นเนี่ยคุณจะได้ damage ที่บวกเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์คุณก็ลองเลือกเอาเนาะตัดสินใจเอาเองกันละกันแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ support member เลื่อนมาใต้คลิปเลยครับที่ผมปักหมุดกดเข้าไปที่ลิงก์สนับสนุนโค้ด solo leveling arise นะจากนั้นครับกดเข้าสู่ login ได้เลยเมื่อถึงหน้า login ครับให้ทุกคน login ผ่านทางอะไรก็ได้ส่วนตัวผมแล้วจะ login ผ่านทาง Google ง่ายดี login เสร็จกดสามขีดด้านบนครับกดเข้าไปที่ My Page เลยนะจากนั้นกด Link Account Game สำหรับใครที่ยังไม่ได้ login นะครับผมจะมีให้ login ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเมลแดงผ่านทางบัญชี App Store หรือว่าจะเป็น Google ก็ทำการ login ตามที่ทุกคนเนี่ยใช้ login ในการเข้าสู่เกมของคุณนะเมื่อ login เสร็จนะครับผมจะขึ้น พี ไอ ดี ก็ตรวจสอบให้ถูกต้องว่ามันตรงกับที่เราเนี่ยเล่นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตรงแล้วกดกลับมาที่หน้าแรกครับกด support ไปเลยนะครั้งแรกเนี่ยจะมีให้ติ๊กถูกแล้วก็กด support ไปเลยแต่อันนี้ผมกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอตัดรอบทุกๆหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โค้ดให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาดูที่ตรงนี้ครับทุกหนึ่งทุ่มเนี่ยจะมีการส่งโค้ดให้นะณปัจจุบันครับมีสามโค้ดกำลังจะมีสี่โค้ดแล้วอย่าลืมมากดทีนี้เรามาดู skill ของชาแฮอินกันดีกว่าเริ่มจากการโจมตีปกติครับตัวละครตัวนี้ตีตามพลังป้องกันอันนี้เราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะซึ่ง damage เนี่ยก็จะเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามก็ตีกันแต่ละฮิตนะครับผมว่าจะแรงเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ตีโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็ต่อไปครับ Core Attack ปริมาณสูงสุดผมอัพถึงเลเวลสิบเลยนะก็คือ เจ็ดร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ยังน้อยกว่าทางด้านของอเลเชียแบลนอีกนะแต่มันก็มีเงื่อนไขพิเศษอยู่ที่จะทำให้ Core Attack ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแรงแล้วก็ต่อไปครับ skill ทั่วไปไม่ได้มีอะไรครับทำ damage สร้าง damage ธาตุน้ำเมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะทำให้ศัตรูลอยตัวแล้วก็เมื่อเข้าฮิตสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย down ก็คือล้มลงนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ต่อไปครับ skill ทั่วไปสองสร้าง damage ตามพลังป้องกันนะครับผมก็สูงอยู่พอตัวเลยนะตัวนี้เมื่อฮิตสุดท้ายเข้าเป้าจะทำให้ airborne airborne คือลอยตัวเมื่อเข้าเป้าครับจะทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูแก่เป้าหมายได้อ่านะครับผมแล้วก็มี เปิดใช้ super armor ด้วยดังนั้นคุณใช้ skill นี้จะไม่ถูกขัดจังหวะเนาะเรามาดูกันที่ตรงนี้ครับผมไม่สามารถฟื้นฟูได้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพวกอ่าบอสแมงมุมนะครับผมที่มันชอบลอยตัวขึ้นไปอ่าฮิวเลือดใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่ามีชาแฮอินเนี่ยตรงนั้นก็จะไม่ถูกฮิวเลือดเออนะครับผมก็เป็นเอฟเฟกที่เอาไว้ใช้เฉพาะทางอยู่พอสมควรตัวไหนที่มันมีการฮิวเลือดได้บอกเลยว่าแพ้ทางชาแฮอินแบบจัดๆครับแล้วก็ต่อไปครับ skill support ที่เอาไว้เล่นกับซองจินอูปริมาณ damage สามพันเก้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันณเลเวลสิบเจ็ดนะครับผมอ่าสร้าง damage เป็นธาตุน้ำทำให้ศัตรูลอยตัวเข้าฮิตสุดท้ายทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงครับและก็เป้าหมายเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูได้นี่นะครับผมเอาไปเล่นกับซองจินอูได้ด้วยเอออันนี้ถือว่าดีครับผมแล้วก็เปิดใช้เอฟเฟกต์คำปฏิญาณของเจ้าหญิงนักดาบแม่นะครับผมเป็นเมียทั้งทียังไงก็ต้องมี buff ให้กับซองจินอูโคตรรักเลยนะครับผมตัวละครแบบนี้ปริมาณ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ปริมาณ damage ธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะสามารถนำไปเล่นคู่กับซองจินอูได้ยินดีด้วยครับผมและก็ต่อไปครับ skill คิว ที อี นะครับผมเงื่อนไขการเปิดใช้ก็คือคุณหลบหลีก call attack ปริมาณ damage เอ้ยไม่ใช่ดิ ulti นะครับผมแล้วก็หมดสติกักขังทำอะไรสักอย่างก็ได้นะครับผมก็จะมีการเปิดใช้ คิว ที อี ก็คือการสลับตัวละครอีกตัวหนึ่งแล้วก็เข้าสู่ชาแฮอินครับจะเกิดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะสร้างปริมาณ damage ธาตุน้ำครับแล้วก็เมื่อเข้าเป้าจะทำให้ศัตรูล้มลงไปด้วยแล้วก็จะมีการเปิดใช้คำปฏิญาณโอ้โหตรงนี้ก็จะ buff ตัวเองได้ด้วยนะ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage น้ำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีนะครับผมก็ถือว่าดีเลยแล้วก็ต่อไปครับ ulti ค่อนข้างที่จะมีปริมาณที่สูงมาก สี่พันหกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน cooldown สี่สิบห้า วินาทีปริมาณการใช้ power gauge หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย down ล้มลงไปด้วยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ในเงื่อนไขคุณสมบัติพิเศษกันมากกว่าโดย passive ตรงนี้ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเดี๋ยวจะงงกันเนาะอ่ะเรามาเริ่มจากเมื่อทุกคนเนี่ยใช้ skill ทั่วไปสายหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ Call Attack ก็ได้นะเข้าเป้าครับเข้าเป้าก็คือโจมตีโดนศัตรูแหละก็จะมีการเปิดใช้งานดาบแห่งสวงสวรรค์ cooldown ศูนย์จุดห้า วินาทีอันนี้จำไว้นะครับว่ามีเอฟเฟกต์ใหม่ขึ้นมาแล้วดาบแห่งสวงสวรรค์แต่เราเนี่ยยังไม่อธิบายเราไปต่อกันที่เมื่อเปิดใช้ skill ทั่วไปหนึ่งแล้วก็ Call Attack เหมือนเดิมเลยนะจะมีการชาร์จประสงค์ของดาบโอเคมาอธิบายในทีละส่วนกันดีกว่าอาดาบแห่งสวงสวรรค์คืออะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกมีซอลินอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนกันเลยครับผมซอลินเนี่ยจะมี อาร์ พี จี ตกลงมาใช่ไหมนี่เขาก็บอกจำนวนแต่ว่าชายอินเนี่ยไม่บอกจำนวนนะกักเลยแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่ามันตกมาเท่าไหร่นะครับผมสลับดาบอของชายอินอ่าเหมือนกันนะโดยดาบแต่ละเล่มเนี่ยจะสร้าง damage เป็นธาตุน้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพลังป้องกันนะยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชาร์จเกจของประสงค์ดาบประสงค์ดาบคืออะไรก็คือไอ้หลอดดาบที่มันเนี่ยมีอยู่ด้านบนหลอดเลือดของเรานั่นแหละยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีประสงค์ดาบ มากขึ้นดาบที่จะตกลงมาเนี่ยก็จะมากขึ้นเช่นกันครับและนอกจากนั้นนะครับผมประสงค์ดาบเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะทำให้ดาบมันตกลงมาเยอะแต่มันยังมีทางด้านของเอฟเฟกต์ดังนี้ครับขั้นของการชาร์จเกจประสงค์ดาบเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณ damage เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีครับซ้อนทับได้ หก ชั้นก็คิดว่าดาบที่ตกลงมาเนี่ยก็น่าจะเป็น เจ็ด หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่มีประสงค์ดาบใช่ไหมซ้อนทับได้สูงสุดถึงหกก็คิดว่าน่าจะเพิ่มมาอีกหกดาบดังนั้นรวมกันก็เป็นเจ็ดเออเลขสวยนะครับผมน่าจะเป็นเจ็ดดาบมาแหละตกลงมาทีนี้เราไปดูทางด้านของหนึ่งดาวกันดีกว่าทำไม damage ฉีกมาถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างแรกครับ skill พายุดาบนะพายุดาบเนี่ยก็คือ skill ทั่วไปสายสองครับจะเปลี่ยนเป็น skill รวดเร็วพายุดาบแม่งตั้งชื่อให้มันเท่กว่าเดิมแต่เพียงแค่เพิ่ม damage เฉยๆ <laughs> แค่บอกว่าปริมาณ damage จะเพิ่มขึ้นหกสิบก็พอแล้วไหมอ่ะเอออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต่อไปครับเมื่อใช้ skill สวงสวรรค์โจมตีนะก็คือ skill ทั่วไปสายหนึ่งนั่นเองจะมีการเปิดใช้ปรมาจารย์ดาบครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาอธิบายเกี่ยวกับทางด้านของปรมาจารย์ดาบกันดีกว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้คืออะไรหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการใช้ skill ทั่วไปสายหนึ่งแล้วใช่ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็น Core Attack ที่มีการเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่ามันคือ Core Attack เหมือนเดิมเข้าใจดังนี้ครับและคุณเนี่ยจะสามารถ spam Core Attack ได้ถึงห้าวินาทีดังนั้นคุณจะตีเท่าไหร่ก็ได้แต่ภายในห้าวินาทีตรงนี้ Core Attack ของคุณเนี่ยมันจะไม่หายครับจมกดโจมตีปกติไปเป็น Core Attack ฟันปั๊บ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  <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันฟันเร็วอยู่แล้วดังนั้นห้าวินาทีก็เท่ากับ ตีห้าครั้งนั่นแหละนะครับผมยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยกดตีไม่โดนหรือว่าเราอาจจะขัดจังหวะตัวเองดังนั้นเขาไม่ได้ให้นะครับผมว่าคุณเนี่ยจะต้องตีห้าครั้งหรืออะไรก็ตามแต่มันห้าวินาทีภายในห้าวินาทีกดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับจะมีการเปิดใช้ super armor ก็คือการกระเด็นดังนั้นคุณจะสามารถรำดาบได้รัวๆไม่ต้องห่วงว่าจะกระเด็นครับแล้วก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะเขาจะมีการอัปเกรดประสงค์ของดาบด้วยประสงค์ของดาบเด็กก็คือตรงนี้อ่ะตามที่เราเนี่ยเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วจากพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเนี่ยเมื่อซ้อนทับหกใช่ไหมมันก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ๋อลืมอธิบายนะครับผมก็คูณเข้าไปเนาะตรงนี้ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราคีนะแล้วก็ damage คีก็ได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวละครดีที่มีอัตรา critical ติดมาให้ <laughs> เอาล่ะทีนี้เราไปดูทางด้านของสองดาวกันดีกว่าสวงสวรรค์โจมตีเข้าเป้าจะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์ไม่สามารถฟื้นฟูได้ก็คือ skill ทั่วไปสายหนึ่งตอนแรกมันมีแค่ห้ามฟื้นฟูใช่ไหมมี skill ทั่วไปสายสองแต่ตอนนี้มี skill ทั่วไปสายหนึ่งครับก็ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่าอืมยังไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อัมพาตครับก็คือ ulti แล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดอัมพาตก็ stun นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมสามวินาทีสรุปแล้วก็คือดาวสองเนี่ยไม่ได้เพิ่ม damage เลยนะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากได้ความสะดวกสบายเจอมอนที่แบบมันมีการฟื้นฟูพลังชีวิตเถื่อนๆนะครับผมอย่างเช่นไอ้บอสแมงมุมนั่นก็สามารถปลดตรงนี้มาช่วยในเรื่องของปิดการฟื้นฟูได้แต่จริงๆคิดว่า อ่าแค่มี skill ทั่วไปสายสองก็น่าจะปิดพอแล้วนะ แล้วก็ต่อไปครับสามดาวไอ้นี่แหละที่มันเป็นปัญหาทำไมกราฟเราเอาไปตีทางด้านของบอสกิลเนี่ยรู้สึกว่า damage ตกเออไปดูช่องฝรั่งก็เขา damage ตกเหมือนกันผม test ก็ damage ตกมันเกิดจากอะไรเรามาดูกันดีกว่าเมื่อเกจประสงค์ของดาบชาร์จได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์มุ่งมั่นของดาบเอฟเฟกต์ความมุ่งมั่นของดาบคืออะไร skill สวงสวรรค์โจมตี skill ทั่วไปสายหนึ่งนะจะเปลี่ยนเป็น skill แก่งสวงสวรรค์โจมตี skill ตรงนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้ติดจะทำให้ skill ทั่วไปเนี่ยมันเกิดเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็พูดง่ายๆว่ามันจะมีสอง skill นะเหมือนกับทางด้านพวกโกโตะริวจิอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นแล้วก็ปริมาณ damage ครับจะมีการเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของดีเลยแต่ทำไม damage ถึงตกล่ะมันก็คือตรงนี้ครับระยะเวลาต่อเนื่องสิ้นสุดลงจะมีการลบเกจประสงค์ของดาบทั้งหมดนะครับผมระยะเวลาต่อเนื่องหกวินาที buff ตัวนี้อยู่หกวินาทีแล้วถ้าเกิดว่า buff หมดปุ๊บมัน reset ประสงค์ของดาบและการที่ประสงค์ของดาบหายเกิดอะไรขึ้นครับจำนวนของดาบเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วก็ไอ้ buff พวกนี้เนี่ยพลังป้องกันก็จะหายไปเหมือนกันครับนั่นแหละคือความชิบหายแล้วทำไมมันเกิดขึ้นเฉพาะไอ้ตีบอสใช่ไหมตีบอสกิลก็เพราะว่าชายอินเนี่ยเขาสามารถตีได้ตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ไม่ต้องสลับเป็นตัวละครอื่นพูดง่ายๆมันเป็น team fight นะครับผมมันก็เลยแบบว่ามีผลแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นจริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกลงด่านอะไรโหมด hunter อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเรายังไงก็เล่นชายอินสลับไปเป็นตัวละครอื่นใช่ไหมล่ะ buff ตัวนี้หมดเราก็ต้องสลับไปตัวละครอื่นอยู่แล้วกลับมาที่ชาแฮอินเราก็ต้องเก็บ stack ใหม่อยู่ดีเนาะต่อให้ไม่มีไอเอฟเฟกตรงนี้ที่สามารถลบเกจประสงค์ของดาบได้สุดท้ายแล้วชาแฮอินการวนมาทุกๆรอบเขาก็ต้องเก็บประสงค์ดาบใหม่อยู่ดีสรุปแล้วสามดาวเนี่ย damage จะตกเฉพาะบอสกิลนะครับผมถ้าเกิดว่าใครซีเรียสยังไม่ต้องปลดก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยซีเรียสว่าอยากพาชาแฮอินไปลงดงลงด่านนู่นนี่นั่นนะครับผมก็สามารถปลดสามดาวได้ damage แรงอย่างแน่นอนนะครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาดูสี่ดาวกันดีกว่าอัตรา
次のレイドに使う戦略は。
critical แล้วก็ damage critical ของชาแฮอินเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแล้วก็สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสามชั้นซึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะบวกกับตัวอื่นอีกโอ้โหอัตรา cri ของชายอินเนี่ยเกือบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่สุดท้ายแล้วถามว่าจำเป็นจะต้องลด cri ชายอินไหมไม่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าประสงค์ของดาบเนี่ยเราก็ต้องเก็บใหม่อยู่ดีเดี๋ยว damage หายอืมประมาณนั้นหรือถ้าเกิดว่าใครจะลดเพื่อเอาไปใช้อย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูกันดีกว่าทางด้านของห้าดาวอัปเกรดเอฟเฟกต์ประสงค์ของดาบเมื่อเข้า stage ครับจะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์เจ้าหญิงหัวใจบริสุทธิ์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในทีละส่วนกันดีกว่าอัปเกรดเอฟเฟกต์ประสงค์ของดาบอัปเกรดอะไรจากอัตรา critical เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น ยี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าของดีนะครับผมแล้วก็ปริมาณ damage critical จะมีการเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะทำให้ชาแฮอินเนี่ย damage แรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมและก็อีก buff หนึ่งครับเจ้าหญิงหัวใจบริสุทธิ์ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็นถาวรเลยนะครับก็คือปริมาณ damage ดาบแห่งโชคชะตาเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบแห่งโชคชะตาคืออะไรวะลืมอ๋อนะครับผมไอ้ดาบที่มันตกลงมาใช่ไหมอ่าอันนี้ดีนะครับผมแล้วก็ปริมาณ damage skill ของ skill ทั่วไปหนึ่งนะครับผมทั้งสองอย่างเลยนะก่อนที่มันจะเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือเพิ่มไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้แรงมากยิ่งขึ้นและทีนี้นะครับผมเรามาสรุปกันดีกว่าอย่างแรกเลยทำไมผมไม่แนะนำเซตอ่า artifact นะครับผมที่มันเป็นทางด้านของไอ ulti เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ ulti มันก็สูงใช่ไหมมันมีตัวไหนวะ อ่านี่ไงนะครับผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถซ้อนทับพลังป้องกันได้แล้วก็ปริมาณ ultimate เนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นด้วยทำไมผมไม่แนะนำตัวนี้ damage เบาครับผม เออเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของเซตตัวนี้นั่นเองทำไมเซตตัวนี้ถึงจำเป็นล่ะชายอินเนี่ยมันควรเป็น core attack ใช่ไหมเพราะว่ามันก็มีการลำอ่าใช่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราหนึ่งดาวเนี่ยสามารถไปใช้อ่าเป็นอันอื่นได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีดาวเยอะกว่าหนึ่งยังไงก็ควรไปที่อย่างอื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าปริมาณ damage skill ทั่วไปเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นซึ่งชายอินเนี่ยเก็บอย่างไวเลยนะครับผมดังนั้นเป็นเซตของเขาอย่างแน่นอนและยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับเรามาดูกันที่ตรงนี้ผมอธิบายไม่ละเอียดขออภัยนะครับผมซึ่งไอ้ดาบที่มันตกลงมามันถูกพิจารณาว่าเป็น skill ทั่วไปดังนั้น core attack ต่อให้มันจะสามารถสแปมได้ถึงห้ารอบแต่ว่ามันก็เทียบอะไรไม่ได้นะครับทั้ง damage skill ตัวนี้นะครับผมทั้งสองอย่างแล้วก็ดาบที่ตกลงมาโดยรวมแล้ว damage ของชายอินเนี่ยเกิดจากทางด้านของ skill ทั่วไปซะส่วนใหญ่นะครับผมไม่ใช่ core attack ดังนั้น core attack เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงให้ทุกคนเนี่ยเลือก core เป็นตัวนี้จะดูดีกว่านะครับผมที่แบบว่าใช้ skill ultimate แล้วปริมาณ damage critical จะมีการเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนานแปดวินาทีตรงนี้แหละมันคือชายอินเนี่ยได้ใช้คุ้มที่สุดถ้าเกิดว่าเรามีห้าดาวยิ่งแบบว่าเรามีห้าดาวที่เราพูดถึงอีกใช่ไหมอ่าลืมพูดนะครับผมห้าดาวเนี่ยมันจะทำให้ไอ skill ดาบที่ตกลงมานะครับผมแรงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหบอกเลยว่าจากเดิมมันก็แรงอยู่แล้วแล้วมันเพิ่มไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเอาล่ะทีนี้เรามาดูแนวทางของการจัดทีมกันดีกว่าการจัดทีมตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะเนื่องจากให้ชายอินยืนเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ซอลินเนี่ยยืนเป็นอันดับสองถามว่าทำไมซอลินเนี่ยเขามี damage ส่วนตัวค่อนข้างเยอะยิ่งถ้าเกิดว่าเขาได้เบรกไวเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถรีด damage ได้ไวนั่นเองและการเบรกของเขาเนี่ยจะได้มาจากตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเบรกต่ำแต่สุดท้ายแล้วเขาจะมี อาร์ พี จี ตกลงมาช่วยอีกนะครับผมดังนั้นก็ควรให้ซอลินเนี่ยอยู่ตำแหน่งกลางถูกแล้วอ่ะแล้วก็วนกันไปแบบนี้เรื่อยๆส่วนการจัดทีมนะครับผมอะไรดีที่สุดตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็ตามแม่งจะใส่เจาะเกราะเป็นอ่าเบตตี้นะครับผมซึ่งตั้งแต่เท่าไหร่วะเบตตี้คือเห็นผล damage ได้เยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใส่เป็นทางด้านของอ่าอีกริดนะครับผมเพิ่มเพิ่มอัตรา critical ก็ได้หรือจะใส่เป็นเครนะครับผมที่เพิ่มปริมาณ damage critical ก็ได้เนาะอ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ส่วนตัวของผมแล้วก็คือจะใส่เป็นเบตตี้ดีที่สุดแล้วก็สองตัวนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับผมอ่ะติดทีมไป จะเป็นประมาณนี้ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay การต่อสู้กันดีกว่า อันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะว่าทำไมผมถึงอัดคลิปไว้ก่อน เพิ่งไปอัดมาเมื่อกี้แหละ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดด้วยกดด้วยสมองแยกไม่ทันนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นควรเล่นเป็นชาแฮอินก่อนใช่ไหมล่ะทำไมถึงเล่นชาแฮอินก่อนเนี่ยตอนบอสมันตีมาปุ๊บเราก็จะได้สลับเห็นไหมนี่ซอลินขึ้นมาแล้ว จากนั้นครับกดสลับเป็นซอลินนี่ครับผมอ่าแล้วก็เราจะได้เบรกเห็นไหมแค่สลับตัวมาก็ได้เบรกแล้วอะอ่าแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆครับปุ๊บจังหวะนี้เนี่ยเราจะเล่นซอลินยาวๆเลยนะครับผมจนกว่าอ่ามอนเนี่ยเกาะจะแตกประมาณนี้เลยนะครับผมวิธีการเล่น combo ค่อนข้างที่จะง่ายครับ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเกาะจะแตกไม่ยากนะจริงๆซอลินเบรกเร็วอยู่แล้วเดี๋ยว skill มาก็แตกแล้วเนี่ยปึ้มนะครับผมเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะใช้ ulti ต่อได้เลยครับเพราะว่ามีการ reset เนาะซอลินกี่ดาวก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็โจมตีไปแล้วก็สลับไปครับผมนี่เป็นยังไงทำ damage เรื่อยๆเรียกเงามาครับพร้อมเล่นเป็นชาอินเพื่อทำไมผมต้องเรียกเงามาในช่วงนี้เพราะว่าให้มอนเนี่ยเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่ให้มอนสิให้อ่าทางด้านของแปะลงทันแล้วก็เจ้าเคเนี่ยแปะอ่าทำให้ได้ได้รับ damage สูงขึ้นใช่ปะผมก็ไม่แน่ใจนี่แล้วก็สลับเป็นชาอินครับเปิดเขตแดนแล้วก็ใช้ skill ใช้ skill เสร็จก็ดำไปเลยนะครับผมดำดาบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้อ่าทีนี้พอ stack เต็มนะครับผมทุกคนจะเห็นได้เลยว่าไอสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมาแล้วซึ่งมันจะอยู่ได้หกวินาทีพูดง่ายๆว่าเราเล่นเป็นแค่หกวินาทีก็พอแล้วค่อยสลับไปเป็นซอลินดังนั้นสามดาวเนี่ยเล่นพวก dungeon อะไรอย่างงี้ damage แรงแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเล่นอย่างอื่นเนี่ยโดน reset ดาบโอ้โหน้อยนะครับผมแล้วก็ไอดาบประสงค์ดาบที่เราพูดถึงใช่ไหมมันเป็นแบบไหนนี่ไงเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่นี่แหละดาบที่มันตกลงมาเหมือนกับอ่า missile ของซอลินเลยแล้วก็เล่นไปครับนี่ผมจะเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็สลับเอาจริงๆไม่ต้องรอให้มันหมด buff หรอกถ้าเกิดว่าเราหมด skill แล้วเราก็สลับเป็นซอลินได้เลยนะครับผมก็จะวน skill เล่นกันอยู่แบบนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับผมแบบเต็มเนาะเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ก่อนก็คือทำเวลาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปกติผมเล่นทางด้านของโกโตริจิใช่ไหมพลังเนี่ยเยอะกว่าทีมตัวนี้เยอะเลย skill เนี่ยก็ up level สิบทั้งโกโตทั้งเอ่อมิเลอิบอกเลยว่าจบช้ากว่าทีมนี้ทั้งทีมนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แบบ ทำเต็มที่เลยอ่ะทุกคนดังนั้นผมบอกเลยว่าทีมนี้อ่ะโอ้โหรีด damage ได้มากกว่าโกโตริจิโคตรที่จะเยอะแต่ว่าข้อเสียก็จะมีมาเช่นกันครับอย่างเช่นทีมนี้เนี่ยตายง่ายนะครับผมเท่าที่เล่นดู <laughs> อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการลำของชายอินใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนเราดูตอนลำนะเห็นไหมมันสลับไปสลับมาคือเราดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ยไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ในจุดที่มันมี damage ไหมนะครับผมนั่นแหละคือข้อเสียในทีมนี้เนาะแต่ถามว่าเรื่อง damage แรงไหมแรงครับผมขนาดผมอัพยังไม่เต็ม artifact เนี่ยผมบอกเลยว่าทางด้านของมิเลอิกับโกโตริจิแรงกว่านี้เยอะนะครับผมเออก็รู้สึกว่าทีมนี้เนี่ย damage ดูดีกว่าโกโตริจิสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ
勝利の兆しが見えます。こっちの番です。
当たると思った？
今からあなたにいい夢を見せてあげるわ。乱射雷撃。
ベリー、噛みついて絡まれ。貫け。逃がさない。勝利宣言。
逃げられるかしら。行くわよ。油断しないで。
ベリー、噛みついて。ベリー、準備オッケー。よしよし、かかったわね。よっと。
バルキリーの終わりです。勝利宣言。隙だらけ。すべて殲滅します。
逃げられるかしら。当たると思った。今からあなたにいい夢を見せてあげるわ。
もう終わり。油断しないで。
当たると思った。
こっちよ。こっちよ。
ベリー、噛みついて。ベリー、
舞い落ちる。勝利を捧げます。捉えた。
逃げられるかしら。今からあなたにいい夢を見せてあげるわ。
捉えた。
ベリー、噛みついて。うん、ちょっと休みたいかも。
バルキリーの勝利戦闘開始。これがバルキリーの力です。